สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบไม่มีหัวเชื้อนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ มีกะปินะครับที่ละลายน้ำไว้แล้วนะครับ ปริมาณ สาม ช้อนโต๊ะครับ กับน้ำอีกประมาณ สาม ช้อนโต๊ะด้วยเช่นกันครับ มีผงชูรสนะครับ แล้วก็มีไข่นะครับ สามฟองเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ครับ มีน้ำปลาครับ มีน้ำเปล่าครับ เป็นน้ำจากไหนก็ได้นะครับ เป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำประปา เป็นน้ำดื่มหรืออะไรก็ได้นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยครับ สามฟองครับ จากนั้นก็ใส่กะปิที่เราเจือจางกับน้ำไว้ สามช้อนเหมือนกันครับ อัตราส่วนผสมเป็น สามต่อสาม หมดเลยนะครับ หรือว่า หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้ครับ จากนั้นก็ใช้น้ำปลาครับ ใส่ลงไป สามช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยผงชูรส สามช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ผงชูรสนี่ก็จะช่วยเร่งทำให้จุลินทรีย์ของเราแดงเร็วนะครับ พอเราเทส่วนผสมทุกอย่างลงแล้ว เราก็ตีให้เข้ากันเลยครับ นี่นะครับ พอเราตีแบบนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ พอเราตีส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมานำใส่ขวดกันครับ นี่เลยครับ ขวดของเราที่ใส่น้ำไว้นะครับ ขวดนี้นะครับเป็นน้ำฝนนะครับ ที่มาจากหลายๆที่นะครับ เป็นน้ำฝนที่อยู่ในบ้านบ้าง หรือว่าเป็นน้ำที่มาจากหน้าเล้าเป็ดบ้างอะไรบ้างนะครับ หรือว่ามาจากอ่างเลี้ยงปลาก็มีครับ เราก็ต้องนำมาลองดูนะครับว่าได้ผลออกมาเป็นยังไงครับ พอเรา จากนั้นเราก็จะใส่อาหารของจุลินทรีย์ลงไปนะครับ หนึ่งช้อนครึ่งครับ พอใส่ลงไปก็จะขุ่นๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาครับ แล้วก็เขย่าครับ เขย่าไม่ต้องแรงนะครับ ขึ้นลงแบบนี้ครับ นี่ครับ สีเขาก็จะออกมาจากน้ำใสๆนะครับ ก็จะขาวขุ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ขวดอื่นต่อกันเลยครับ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนครึ่งเหมือนกันเลยครับ นี่ครับ ถ้าเรามีเปลือกไข่เหลืออยู่นะครับ เราก็สามารถบีบเปลือกไข่แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแดงให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ บีบให้ละเอียดเลยครับ ใส่ลงไป จากนั้นเราปิดฝาแล้วก็เขย่าครับ นี่ครับ เขย่าขึ้นลงแบบนี้นะครับ ขวดนี้นะครับ มีน้ำในขวดออกสีเขียวนิดหน่อยนะครับ คาดว่าอาจจะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวออกมาด้วยก็ได้ครับ ทำเหมือนกันเลยครับ ใส่อาหารลงไปเลยครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ของเราได้เติบโตนะครับ หนึ่งช้อนครึ่งครับ ใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยครับ อัตราส่วนของน้ำก็อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร ถึง สอง ลิตรก็ได้นะครับ จากนี้เราก็ต้องขยันขึ้นมาเขย่าขวดทุกๆวันนะครับ เพื่อที่จะทำให้จุลินทรีย์นะครับ ได้ทำงานมากขึ้นนะครับ ส่วนส่วนผสมที่เหลือของเรานะครับ เราก็สามารถนำไปผสมน้ำแล้วก็รดต้นผักของเราได้นะครับ ให้อุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามด้วยครับ ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ น้ำหมักของผมก็มีสีเขียวเป็นขวดนี้ขวดแรกนะครับ กับอันนี้เป็นคู่ของเขานะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นสีเขียวเหมือนกันครับ แล้วก็ส่วนอันอื่นๆก็ออกเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วครับ แล้วก็มีสีที่ขุ่นขึ้นด้วยครับ แล้วก็ขวดนี้นะครับก็มีสีเขียวก่อน ซึ่งขวดนี้นะครับก็เป็นสีเขียวก่อนขวดอื่นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าขวดนี้เขียวกว่าอันอื่นได้ยังไงครับ ทั้งๆที่ตากแดดเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าการหมักนะครับมีเสียงแบบนี้นะครับ มันเป็นเสียงแก๊สของการหมักนะครับ ของจุลินทรีย์ที่เราได้สังเคราะห์ตั้งไว้นะครับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงถัดไปผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ